สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของปู่07วันศุกร์ที่1สิงหา2568มื้อเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะคนละเวลามื้อเดียวกันกับรัฐบาลไทย มาเบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันพุธพี่น้อง เลขบนออก72เลขล่างออก28ของปู่07เลขวิ่งเข้าตัวเน้นจับคู่เข้าบนล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาเข้าบนล่างเลย ถ้าพี่น้องเฮาเบิ่งถ้าติดตามของปู่07ก็ขี่ได้กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาหน่อยก็หลายแล้วพี่น้องเข้าบนเข้าล่าง บนเข้าตกกลับล่างเข้าตัวตรงเนาะพี่น้องเห็นบ่เลขวิ่งปู่กับเข้าตัวเน้นพร้อม7กับ3เน้นที่7เห็นบ่นี่เด้ปู่ก็ไม่เน้นติด7บัดนี้เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเลขปู่บ่ได้ปักหลักเห็นบ่หลัก2 27 28 29เห็นบ่เข้า28ตรงๆแต่ว่าบนนี่เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเลขมันออก72บนเห็นว่าเข้าบนเข้าล่างเลยล่ะพี่น้องเฮาก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้บ่อนว่าเลขออกแล้วมานั่งเขียนเอาบ่แม่นพี่น้องไปเบิ่งทุกอาจารย์ทุกสำนักก็สิมีของเก่าให้เบิ่งหมดบ่เข้าก็มีให้เบิ่งบ่อนว่าเลขบ่เข้าเราไปเสี่ยงไว้บ่แม่นพี่น้องบ่ให้เบิ่งหมดเลขบ่เข้าก็ให้เบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งกันวันศุกร์
ว่าอีพ่อใจดีว่าเอ้าเอาไปอีกลูก
1สิงหา68ลาวพัฒนาปู่07 วิ่งบนล่าง 01 ปูเน้นที่1เด่น1รอง0 40 50 60 41 51 61 42 52 62 เก้าคู่คือเก่านะพี่น้องเด้อ เก้าคู่เหมือนเดิม เน้นติดหนึ่ง งวดมื้อหนึ่งเข้าทั้งตัวเน้นเข้าทั้งตัวรองนะ เน้นติดหนึ่งติดศูนย์เป็นตัวรอง งวดมื้อหนึ่งเข้าทั้งตัวเน้นเข้าทั้งตัวรองนะ วันศุกร์ที่ 1 สิงหา 2568 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 เด่น 1 รอง 0 จับคู่ 40 50 60 41 51 61 42 52 62 เด่นที่ 41 4 41 51 61 ได้พี่น้องได้ บนล่างไปกลับอย่าลืม งวดเอาของเก่าให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาของเก่าเทียบให้เบิ่งนำ คือจังว่าตัวปู่บ่เน้นกะจะลืมนะ เพราะว่ามันเข้าตัวรองนำนะ เพราะว่างวดที่แล้วปู่เน้น 7 เนาะ 28 นี่เป็นตัวรองเห็นบ่ ตัวกันตัวรองเฮากะจะประมาทมาได้คือกัน เอาแคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่าน กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ครับผม เอาโชคหมานกันมื้อแลงนี่พี่น้อง สองต่อ เอาทั้งไทยทั้งลาวมื้อแลงนี่ เอาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม